ครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อย นี่ ของไม่โดมลังผม แล้วก็ปิดรถไว้เรียบร้อยนะครับป้าว แดดฮ้อนอยู่โดนบ่ได้ โอ้
อืมจังสิ
สามนะสามนะบอก เอาไว้ทั้งล่าง เอาไว้ทั้งล่าง
เออไม่เอาสิไปสัก
เอาไว้ทั้งเรื่อง
ก็ขึ้นทั้งเทิงอยู่
เอาเนี้ยทับอีกนะประเด็นนะ
เออ เมื่อยน้ำอีสาม
ป้าว ตอนนี้ทีมงานเข้ากับทยอย เข้ามาในอาณาจักรสาวน้อยนะครับ เหงื่อแตกด้วยพี่น้อง อ่อนไร
นี่เท่
อ่อนครับ
อันนี้รถใครไม่รู้ รถผู้ใดนะ
โอ้โห
เอาเขามาหล่น
เขามาเตีย เอา
โอ้
ที่พูด
เป็นอีใด
วงสองตัว อู้รถ
โอ้ย บอกให้กลับมาจากไหน
เอาเอาเอา โอ้ยเบิ้งเอาเนี่ยเถอะ เอา
โอ้ย
บ่เบิ้ง โอ้สิไปกัน
เมื่อยทั้งที เนี่ย อืม
มันจะแม่น เฮา กลับไปเฮ็ดธุระเฮาต่อแล้ว
อะไร ด่าแห้งไป
เฮ้ย เฮ้ย มันแอร์ว่าอยู่คือบ่เย็น
บ้านเขาเนี่ยเด้อนี่เด้อ
เข้าถอกแล้วครับเหลือแต่สิสุกแล้วครับ
เขาทอกเลย แต่ไม่เกี่ยวได้พี่น้องบ้าน
ไปแป๊บเดียว ฝุ่น <laughs> เออ ยังบ่
หนาแม่คือหนานี่คือหมา
ไม่เห็นหน้าทำท่าจมเลยนะไอ้นายทำท่าจม
แต่แต่งหน้าบัดงามมาสั่นล่างหน้าออกขึ้นหมาหน่อย
จม อุ้ย คุณสาวเพิ่นแต่งหน้าสวยเด้อคันเพิ่นแต่ง <laughs> ใส่เพิ่งมาเงียน <laughs> กระบัง วิกกระบังมันนะ
เป็นได้ หน้าเมียเขาบ่แห้งมันสีดฉีดโบโบ
ขึ้นรถแล้วบ่อยากลงเลยฮ้อน
จะไปนอนเนี่ยยังตื่นสิลุกมาสั่น
เดี๋ยวนอนเนาะ
บ่ไหวอืมเพราะว่าของแม่
ห้ามรบกวนนะครับรอบนี้
ของแม่มันคือรถบ้านแต่อยุมันเป็นถุงมันอันนี้ซื้อ
ครับ
เป็นถุงทะเลซื้อของหลานเป็นร่างของฟ้าสัก
กลับ กลับมากำลังสิหลับหลับไปแล้วประมาณบ่ฮอดห้านาที
สองรอบไปดิ สองรอบไปดิ
ก็ยังบ่ได้นอนเลยครับอันนี้แม่โดมก็ได้นอน โอ้บ่บ่เอิ้นอย่าเอิ้นนอนเถาะเอิ้น งีบหลับ
งีบเขาเรียกงีบ
งีบปิ๊บ เดี๋ยวก็มา จักหน่อยก็ลุกจักหน่อยก็ลุก
ตื่นประมาณจะนอนกัน เธอขึ้น เราก็สิซ้อมเต้น
ยำแรงครับ อันนี้เราก็จะดูนะครับเราก็จะซ้อมโชว์ใหม่นะครับพี่น้องเราต้องรอติดตามชมนะครับว่าเป็นโชว์อะไร นะครับ ผมก็จะได้ไปซ้อมน้ำเขาแรงนี้
โอ้โหลูกลูกลูกขาลูกขา
โอ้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 โยโยโย
ลูกขา มีว่าอย่างวันอังคารบ่ ข้างตลาดนัดบ่
โมโหวันเลย ตลาดนัดใส่นี่
วันนี้บ้านเฮาพุ่นบ่
มันแพงบ่ ย่างเบิ่งกันนะแรงนี่กันตลาดนะ ฮอดแล้วครับพี่น้อง
บ่ายใช่ไหม โอ้ยสี่ห้าโมงแลงบ่ได้จักหน่อยจั่งสิมา
แม่นฮอดถ่ายบ่ายสองเนาะ
อืม
ตากชุดไว้ครับ แดดจั่งซี้ตาแห้งไวอยู่ดอกครับ
นี่ฟ้าวซักนี่
แต่เราต้องฟ้าวซัก เอาไปเฮ็ดแนวอื่นภารกิจเราหลายแท้เดะ
หลายค่ะภารกิจในต้องไปนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น
วันพอบังเอิญวันพัก มื้อเฮ็ดเวียกคักคักเลยล่ะนี่ คันมื้องานยังว่าได้นอนเนาะนอนนอนวันแล้วก็เฮ็ดงานยามคืนอันนี้คือ
แม่นจ้ะ
<laughs> อันนี้คือ บ่ได้นอนเลยเดะ เฮ้ย
โอ้ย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 
แม่แม่แม่
โอ้ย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 
แม่สิเข้าไสนี่
รวยรวย รวยรวย
ไปลงก่อนเนี่ย รถบ่
รวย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 
เบาเบาเบาฟังนี่ ต่อไปแม่โดมจะทำการนะครับเอารถเข้าเทียบท่านะครับ ชานชาลา
ไม่รู้ว่าท่าตรงไหนนะคะ
หึม
ฉันมา
หักเมิดหักเมิด หักเมิดแล้ว พ่นพ่นพ่นสีใหม่
ไม่ได้พ่นด้วยนะ
ฮะ
ไม่ได้พ่นด้วยนะสีใหม่ อย่างไรเธอสักอีหยังอยู่
อันไหน
ข้างใน
ชุด อันนี้แหละแล้วก็ปอกของ ถุงคลุมชุดครับแล้วก็เสื้อผ้าธรรมดาเนี่ย มาหอยพี่น้อง ต่อไปจะทำการเอาลังลง อ๋อเปิดน้ำไว้ เปิดน้ำไว้ พอดีเต็ม น้ำมันคอย เลยต้องเปิดไว้ครับพี่น้อง เราก็ต้องเปิดไว้ที่ ฮ้อนครับ นั่งมีแห้งก่อน
โอ้น้ำโอ้มันคอยน้ำมันเต็ม
อันไหนให้มันเต็มตัวเนาะ
น้ำมันคอยน้ำมันเต็ม
น้ำมันคอย
ทำไมต้องเปิดน้ำไว้ถ้าเราไปไปสองชั่วโมงเนาะ
หืม
ทำไมต้องไปสองชั่วโมงเนาะ
<laughs> โอ้ย กลับมาหอนี่เย็นเย็น มีโฮมใหม่พี่น้องมันก็เลยเย็น ไปเบิ่ง มีอะไรบ้างที่เราต้อง เอารองเท้าออก ล้างทำความสะอาดภายนอกแล้วก็ตาก เพราะมันมีขี้ดินอยู่ ที่ตากนะครับ โอ้ย ไม้แคนไทยประดิษฐ์ผม เอาเก้าอี้ออกก่อนคันแรก เก้าอี้สนาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันแล้วกันพี่น้อง โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ ไว้ส่ำนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ตากอันนี้ก่อนพี่น้องเอาเกลือออกก่อน เอาต้องพึ่งแดดไป มันอับดิ เอาไปล้างน้ำก่อนล้างน้ำขัดเศษ ฝุ่นออก แล้วค่อยเอามาตาก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ติดตามคลิปใหม่ของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับครับเดี๋ยวเคลียร์อีกอ้าวชุดตกซักใหม่โอ้เดี๋ยว วันนี้สักเกินเดี๋ยวค่อยซักใหม่ ดิน ลมพัด โอเคครับสวัสดีครับ